มาถึงแล้วนะคะ เมืองเซอร์แมทสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เป็นเมืองที่อากาศดีที่สุดในโลกนะคะ ใครมีโอกาสเที่ยวต่างประเทศ อย่าลืมมากันนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้นะคะเมย์ก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูเทือกเขามัทเทอร์ฮอร์นแบบใกล้ๆค่ะ จะบอกว่าการเที่ยวในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแค่นั่งรถไฟเนี่ยก็เหมือนได้เที่ยวแล้วเพราะวิวข้างทางเนี่ยสวยมากๆ มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมเขาลูกเมื่อกี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆเองค่ะ ใครมาเที่ยวเมืองเซอร์แมทเนี่ยก็อย่าลืมนั่งรถไฟมาสุดสายเลยนะคะ ก็จะได้พบกับวิวที่ดีมาก แล้วก็สวยมากๆค่ะ วันนี้ก็อากาศดีสุดไปเลยนะคะ ติดลบอีกแล้ว รถไฟที่เรานั่งมาก็จะมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ ทุกคนกระจกบานใหญ่ ๆนะคะ สามารถดูวิวได้แบบพาโนรามาเลยทีเดียว หน้าหนาวหิมะเยอะๆแบบนี้นะคะ คนที่นี่เขาก็นิยมมาเล่นสกีกันค่ะ เล่นไปชมวิวไปนะคะ ใครเล่นเป็นก็มาเล่นที่เนี่ยบอกเลยว่าฟินมากๆเพราะว่าวิวดีสุดๆ นักท่องเที่ยวอย่างเรานะคะ ก็ขึ้นมานั่งชมวิวแล้วก็จิบเบียร์คนละแก้วให้ชื่นใจค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เมย์มีความสุขมากๆ อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสแล้วก็วิวสวยแบบนี้ บอกเลยว่ารักสวิตเซอร์แลนด์มากๆค่ะ เดี๋ยวเมย์จะพาทุกคนไปเที่ยวกันต่ออีกหนึ่งมุมที่ unseen นะคะ ใครมีโอกาสมาเซอร์แมทอย่าลืมแวะมามุมนี้นะคะ ทุกคนแต่จะบอกว่าเดินไกลนิดนึงค่ะ แต่ปลายทางเนี่ยคือสวยมากๆ เมย์เนี่ยเดินนะ แต่ว่ามีคนคนนึงค่ะ ทุกคนเขาขี้เกียจเดินมากเขาก็เลยกลิ้งลงไปแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะที่ไกลๆนั่นน่ะ คือร้านที่เรากำลังจะไปค่ะ แล้วตอนเนี้ยคืออากาศหนาวมากหนาวติดลบแบบประมาณสิบกว่าองศา คือมันหนาวจริงๆทุกคนแล้วก็หิมะเนี่ยคือมันเพิ่งตกใช่ไหมมันก็แบบลื่นมันก็ในความฟินในความนุ่มของมันเนี่ยมันก็แอบเดินยากทุกคน แต่ก็ happy สุดๆค่ะ เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ ว่ามุมเนี้ยมันสวยแค่ไหน เดินยังไงก็ไม่ถึงสักทีนะคะ เพราะว่าแซกเนี่ยเห่อหิมะมากๆนะคะ ทั้งกลิ้งทั้งคลานทั้งตะกุยตะกายกว่าจะถึงร้านเนี่ยทำเอาเกือบชั่วโมงค่ะ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่แซกหรอกค่ะ เจอหิมะนุ่มๆแบบนี้นะคะ อยากจะนอนลงไปกลิ้งทั้งวันทั้งคืนเลย แต่ว่าทนความหนาวเย็นไม่ไหวจริงๆค่ะ แต่มันฟินมากๆเลยนะ มาถึงร้านแล้วค่ะทุกคนตั้งใจมากินฟองดูนะคะ ท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บ ใครมาถึงที่นี่แล้วไม่ลองทานถือว่ามาไม่ถึงนะคะ แต่ว่าการทานวันนี้เนี่ยบรรยากาศของเราเนี่ยดีมากๆนะคะ ทุกคนก็นั่งกันเพลินๆไปเลยนะคะสองสามชั่วโมงเพราะว่าเดินกันมาไกลมากๆแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็เหนื่อยมากค่ะ ตัวเมย์นะคะ ก็ทั้ง enjoy eating ค่ะ แล้วก็วิวมันดีจริงๆอ่ะทุกคนเดินเดินหมุนๆตรงเนี้ยก็หมดไปครึ่งวันแล้วค่ะ ใกล้จะหมดวันแล้วนะคะ ก็ลงมาเที่ยวในเมืองเซอร์แมทกันต่อค่ะ เมืองนี้นะคะ ก็เป็นเมืองที่น่ารักมากๆ เมย์เนี่ยเคยพาครอบครัวแล้วก็ตัวแทนมาด้วยนะคะ ทุกคนแบบมีความสุขมากเป็นภาพจำที่ไม่เคยลืมเลยค่ะ ใครมีโอกาสมาก็ยังย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าต้องมาเที่ยวให้ได้นะเมืองเนี้ยสวยมากๆค่ะ